ก็ซื้อมาแล้วก็เขามีอุปกรณ์มาให้ครบเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่อง เป็น ปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับ ของ Philips ยี่ห้อนี้หลายคนให้ความสนใจกันมากเลยนะครับ จากคลิปรีวิวสั้นๆนะครับที่ อาจจะเป็นแค่รีวิวภาพรวมไม่ได้บอกรายละเอียดมากนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแบบ จัดเต็มนะครับว่า การทำงานเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเปิดกล่องมา อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ จะค่อนข้าง ครบเลย ก็คือเหมือนกับว่าซื้อกล่องเนี้ยกล่องเดียวเนี่ย คนที่ไม่มีอุปกรณ์เกี่ยวกับการตัดผมเลยนะเขามีมาให้หมดเลยนะครับ มีให้ยันหวีที่หวีผมเลยนะครับ เดี๋ยวผม อันนี้คือผมแกะใช้ไปแล้ว นะครับ ก็คือมารีวิวให้ดูเดี๋ยวผมหยิบอุปกรณ์ออกจากกล่องให้ดูนะครับ ว่า มีอุปกรณ์อะไรบ้างเนาะ นะครับ มีสมุดคู่มือด้วยนี่ ของในกล่องทั้งหมดนี้ก็คือจาก Philips หมดเลยนะครับ สั่งมาจาก Lazada แล้วก็มาแบบนี้เลย นี่ ตอนนี้ของทุกอย่างที่อยู่ในกล่องนะครับ ก็มาอยู่ บนโต๊ะแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวอุปกรณ์เสริมก่อนนะครับ อุปกรณ์เสริมเขาก็จะมี ผ้า นี่ผ้า เป็นผ้าบางๆนะครับ เหมือนที่ร้านตัดผมคลุมนั่นแหละ ผืนใหญ่พอสมควรนะครับ คลุมตัวได้ผมลองใช้และสีดำหนึ่งผืน แล้วก็มีอะไรหล่นไปตรงนี้ หวี นะครับ หวี มี เป็นเหมือนคู่มือสมุดคู่มือ มีนี่คลิป หนีบผม แล้วก็น้ำมันหยอดตรงเฟืองปัตตาเลี่ยนนะครับ อันนี้ นะเดี๋ยวผมเซตนี้นะครับ ยกไปก่อน ต่อมาก็เป็นหวีรอง นี่นะครับหวีรอง หวีรอง สำหรับคนที่ไม่ชอบเกลียนนะหวีรองเป็นเบอร์6เบอร์3อันหนึ่งเบอร์6เบอร์3อันหนึ่งแล้วก็เป็นเบอร์9กับ12อันหนึ่ง นี่ หวีรองนะเอาไว้ให้ไม่เกลียน แล้วก็มาถึงตัวเครื่องนี่ตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้ บิดปรับ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องกัน ก็จะ ตรงนี้นะครับหมุนได้ หมุนเพื่ออะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะมีเลข 0.8 อ๋อโอเค หมุนก็คือเหมือนฟันเฟืองเลยครับไถเกลียนมากเกลียนน้อยหมุนตรงนี้ เนาะผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องตัดผมนะฮะอันนี้คือซื้อมาใช้ช่วงที่แบบร้านตัดผมปิด ก็จะมี 0.8 ตรงนี้จะมี 0.8 โอ้ยเดี๋ยวไม่โฟกัสแป๊บนึง ได้ไหม มาละ นี่ ผมชี้ให้ 0.8 1.1 1.4 1.7 2.0 นี่น่าจะเป็นเบอร์มั่งเหมือนเบอร์รองหวีนะครับ เกลี่ยมากเกลี่ยน้อยเวลาเราบิดเนี่ยไอ้ตรงสีขาวๆเนี่ยก็จะ ยืดหดตามหรือเปล่านะใช่ใช่นี่เห็นไหมครับ ตรงสีขาวๆนี้ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ผมลองใช้แล้วนะครับพอบิดแล้วก็จะเป็นเหมือนปรับระดับความสั้นของการตัด เดี๋ยวให้ดูเฟืองตรงนี้ ต่อมาอันนี้เป็นแบตนะครับใส่เข้าไปได้เลยอันนี้เป็นแบบไร้สายนะคือเนี่ยใส่แบตปุ๊บเปิด นี่ มีไฟขึ้นชัดเจน อันนี้เสียง ไม่ดังครับคือถ้าใครเคยไปตัดผมเนี่ยบางร้านสมัยก่อนเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับเครื่องไม้เครื่องมือน่าจะพัฒนากันแล้วสมัยก่อนนะบางร้านเนี่ยตัดแบบดังมากครับเวลาเราไปตัดแล้วหูเราโอ้โหหูอื้อเลย นะอันนี้เบาอันนี้เบานุ่มๆแล้วก็รู้สึกว่าตัดแบบ อ่อนโยนอ่ะเขาตัดแล้วให้ความรู้สึกอ่อนโยนส่วนนี้เป็นสายชาร์จ นะครับเคยมีคนถามมาว่าสายชาร์จเนี่ย เวลาชาร์จแล้วไฟขึ้นไหมเดี๋ยวผมลองดู ปึ๊บ ผมขอเสียบสายชาร์จก่อนนะครับ นี่ ไฟขึ้นนะครับ สมมุติถอดออก อุ้ย โทษครับ <laughs> ออกทั้งแบตถอดออก นี่ถอดออกก็ดับ พอเสียบ ไฟขึ้น นะครับ โดยรวมเป็นประมาณนี้นะครับนี่จับถนัดมือพอดี ก็เหมาะกับใครผมว่าอย่างผมอะซื้อมาก็ไม่ได้เป็นคนตัดผมเป็นนะครับแต่ว่าซื้อมา เพราะตอนนั้นอยากลองตัดเองว่างั้นเถอะร้านตัดผมปิดนะครับช่วงที่เราเจอโรคระบาดแรกๆก็ซื้อมาแล้วก็เขามีอุปกรณ์มาให้ครบเลยผมก็เลยเรียกได้ว่าแทบจะ ไม่ต้องบางทีเราซื้อเพราะว่าเราไม่ได้จะตัดผมจริงจังใช่ไหมครับเราก็กลัวว่าจะต้องไปซื้ออุปกรณ์นั้นทีอุปกรณ์นี้ทีอันนี้เขามีมาให้ครบเลยก็เหมือนกับว่าเราซื้อกล่องนี้มากล่องเดียวแล้วเราก็มาใช้ได้เลยนะครับผ้าคลุมปุ๊บฝึกตัดเลยมีน้ำมันหยอดตรงนี้ให้ นะครับมีอีกอันนึงผมลืมให้ดูเป็นแปรง ตัดนี่ แถมมาให้นะฮะเนี่ยไปปัดตรงนี้ คืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาก็ไม่ให้ขาดนะฮะเขามีมาให้ครบ ก็ถือว่า ถูกใจนะครับถูกใจนะผมถอดสายชาร์จก่อนอุ้ย <laughs> สายชาร์จค่อนข้างแน่นนะฮะอ่ะ นี่ ปุ๊บให้ฟังเสียง นะครับ โอเคก็ เรียบร้อยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรีวิวนะชะเอิงเอยนะครับถ้ามี อุปกรณ์อะไรน่าใช้อีกนะครับเดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปด้วยเจ้า Philips ตัวนี้แล้วกันนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สินค้าไว้ให้ด้านล่างนะครับจาก Lazada ก็คือคลิกเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อได้ตามปกติเลยนะครับใครจะเก็บคูปองส่วนลดต่างๆใน Lazada ผมก็มีอยู่ในใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะครับลองเข้าไปดูในคำอธิบายเพราะว่าเข้าไปเก็บคูปองกันก่อนนะครับเก็บคูปองส่งฟรีอะไรเก็บให้หมดแล้วก็จะได้ไปซื้อกันเผื่อใช้ลดได้นะครับก็จะได้ราคาที่ดีมากเพราะว่าอันนี้ผมก็ซื้อตอนลดราคาเหมือนกัน ผมซื้อเนี่ยตอนนั้นเหลือ700มั้งครับตอนล่าสุดเนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อนผมก็เจอ500ก็มีนะช่วงโปรโมชั่นก็ลองดูนะครับซื้อประหยัดตัวนี้ผมว่าคุ้มครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
รีวิวนะ ชะเอิงเอย